แนะนำหนึ่งสถานที่นะครับเนี่ยบ่อน้ำพุร้อนหาดยาย นะครับหาดยายแหละบ่อน้ำพุร้อนหาดยาย น้ำอุ่นกำลังดีแล้วก็ เงียบครับสงบสถานที่กว้างตอนเล่นน้ำเสร็จผมออกมาถ่ายตรงนี้แล้วพอไปถึงนู้นเบ็ดหมดพอดีครับเลยไม่ได้ถ่ายตัวของ
เมื่อกี้กว้าง
น้ำพุแล้วก็โดนตัดไปแล้วนะฮะมันไม่บันทึกไว้ให้ต้องถ่ายใหม่ถ่ายใหม่ถ่ายส้มใหม่ โอเค บ่อน้ำร้อนบ่อน้ำแร่ร้อนหาดยายนะครับ ตั้งอยู่ใน หน่วยทำการพิทักษ์อุทยานแห่งชาติกระบุรีนะฮะ ติดเขตของตำบลบางพระเหนือ อำเภอละอุ่น จังหวัดระนองนะติดเขตของละอุ่นนะครับ ส่วนมาก บ่อน้ำพุร้อนจะอยู่ในเขตอำเภอเมือง นี่ โอเคถ่ายส้มยาวๆเลย ตรงนี้เป็นบ่อส่วนตัวนะเห็นว่านะครับ1 2 3 4ต้องถ่ายมาอีกถ่ายมาอีก <laughs> โอเค ตอนด้านข้างเนี่ย เมื่อกี้ผมแช่อยู่ในโน้นใช่ไหมฮะ อันนี้บ่อรวม ด้านข้างจะมียินเสียงน้ำตกไหลนะฮะไหล ไหลดีเลยล่ะ ต้องลองไปพิสูจน์ <laughs> เย็นจริงไหม ว้าว ว้าว โอ้ยน้ำเย็นสบายมากเลยท่าน ทานน้ำฮะเนี่ย นี่เป็นบ่อใหญ่มีสะพานเดินข้ามนะครับ บ่อนี้ก็คือ52องศา ซ่อมเมื่อกี้ถ่ายแล้วถ่ายไม่ติด นะโอ้โหร้อนจริงครับ ร้อน เนี่ยอาการของแช่น้ำนะพอสักพักเหงื่อจะออก นะแช่อยู่ในอุณหภูมิน้ำตรงนั้นไม่ได้เย็นไม่ได้ร้อนมากนะครับอยู่ในอุณหภูมิที่ไม่ได้ร้อนมากแต่ถ้าร้อนระดับนี้เนี่ยไม่ไหว ตรงนี้ร้อนครับ52บ่อน้ำแร่ ร้อนหาดใหญ่ ละอุ่นระนองนะ ไปดูบ่อที่สองบ่อนี้ผมจับดูมันไม่ร้อนจริงๆครับผม นะน้ำอุ่นมาก แต่ตรงที่เขาต่อมาตรงนี้ฮะ ร้อนมากครับผมดู ตรงนี้คือร้อนจริง ร้อนจริงร้อนจัง นะตรงนี้ร้อน ร้อนจริงถึง39จริงครับร้อนเมื่อกี้ผมแช่บ่อนี้ ได้ยินเสียงน้ำไหลฟินโคตรๆ ตามน้ำตกเนี่ย ไหลสวยเลยท่าน นะผมว่าลงมาเล่นได้นะตรงนี้ <laughs> ตรงนั้นบึงนั้น นะ ลงมาเล่นได้แล้วก็ขึ้นไปแช่ได้ที่อาบน้ำเย็นตรงนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
สบายครับ
นะครับ เนี่ยมีน้ำเหมือนเป็นบ่อพักนะ บ่อพัก แล้วเขาดูดเอาน้ำตรงนี้ ร้อนอยู่
ใช่ครับ
มีท่อเล็กๆต่อลงมา ปึ๊บ นี่ฮะเป็นบ่อ เหมือนตรงนี้ดูดน้ำ บ่อนี้ผมว่าน้ำต้องไปจากบ่อนี้ครับ เขาเอาไปปล่อยให้เรา ที่เล่นน้ำไม่ได้ร้อนมาก ตรงนี้น่าจะเป็นตัวของ น้ำหลัก ผสมกับน้ำที่เย็นหน่อยเห็นไหมครับน้ำหลักผสมกับน้ำที่เย็นหน่อยไปอุณหภูมิกำลังดีครับดี ไม่ได้ร้อนเยอะเกินนะดูบ่อต้นกำเนิดครับ เขาเขียนว่าบ่อต้นกำเนิดน่าจะเป็นบ่อแรกที่เจอหรือเปล่านะแต่บ่อโน้นร้อนจริงครับตรงนี้47องศาครับผม จุ่มได้สบาย จุ่มได้สบายครับน้ำขนาดนี้พอไปผสมน้ำแล้วสวย นี่ฮะบ่อต้นกำเนิดอยู่ตรงนี้ เข้าในเขตของละอุ่นแวะมาครับที่นี่ คุณจะได้ฟีลของ นี่ฮะธรรมชาติสุดๆนะผมดีแล้วกำลังดีกำลังสวยแล้ว มาแช่ชิวนะ มีน้ำตกเล็กๆนะข้างๆเนี่ยมันนั่ง เล่นได้นะเขาเล่นได้เล่นได้มันเป็นธารน้ำเล็กๆเย็นดีครับเย็นดี เนี่ยตรงนี้มันนั่งเล่นน้ำนะ <laughs> นั่งแช่ก้อนเย็นๆได้สบายด้วย โอเค ผมออกจากผมไม่ได้เดินทางกลับทางเก่านะถ้าทางเก่าเราก็ย้อนกลับไปทางคลองหาดส้มแป้นได้แต่ด้วยความที่มาแล้วนะ เนี่ยไปทางนี้เลยฮะดูทางเลย ขึ้นเขาแล้วครับเนี่ย คดโค้งคดเคี้ยวเคี้ยวเขาฟินดีครับท่าน คดซ้ายคดขวาคดหน้าคดหลังกันเลยเดียว ก็วิ่งไปออกถนนใหญ่ทางสายของ ระนองละอุ่นที่เป็นสายหลักนะครับทางขึ้นชุมพรฝั่งโน้น สายขับรถเที่ยวในชอบแล้ว เทสกันเลยทีเดียวทางคดเคี้ยวคดเคี้ยวคดเคี้ยวเลี้ยวรถนะ ตรงนี้น่าจะเป็นหมู่บ้าน มีทางลงไปหน่อยนึง เลี้ยวกันเลยทีเดียวครับ น่าจะพ้นช่วงที่ โค้งๆเยอะๆแล้ว เดี๋ยวก็จะมีโค้งโค้งใหญ่ๆยาวๆแล้วครับบริเวณน้ำตกบุญญาบาลนะครับเดี๋ยวแวบหน่อยนะ แวะข้างทางไม่แวะนานเนี่ย ถ่ายบรรยากาศสักนิดนึงครับผมถึงแล้ว ขับมาเรื่อยๆแล้วก็โอเคจอดได้จอดได้ ตรงนี้ก็น่าเป็นจุดที่น่ามาพักนอนเหมือนกันนะฮะ แต่ก็ได้ยินเสียงรถอยู่แหละก็ ถ้ามาฝั่งโน้นนะไปกลับรถอะไรมาแล้วก็มาจอดที่จอดรถตรงโน้น ตรงนั้นมีห้องน้ำอยู่ไงท่านมีห้องน้ำอยู่ เหมาะที่จะ เรียกว่า จอดแวะพักนอนได้ นี่ตรงนี้มีจุดชมวิว โอ้ยสวยครับ สูงแล้วก็ หลังจากปรับปรุงแล้วนะน้ำตกบุญญาบาลสวยนะครับผม ก่อนหน้านี้คือยังไม่ได้ขนาดนี้นะ อยู่ในอุทยานแห่งชาติน้ำตกกระบุรี เสียค่าบริการนะถ้าเข้าไปเนี่ย นะเข้าไปเนี่ย เสียค่าบริการ ปกติ เขาเก็บค่าเข้าชมป่ะครับ
20 บาทค่ะ
ขอบคุณ ครับที่ได้ ใช้ได้ใช่ไหม
อ๋อนอนด้านในเหรอคะ
ไปแช่น้ำเมื่อเช้า
อ๋อ
เขาบอกว่ามาที่นี่ได้ด้วย
ได้แล้วก็ไปจุดชมวิวเขาคอม้าได้
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ปกติมีค่าเข้าชม 20 บาทนะ แต่ถ้าใครไป 2-3 ที่แล้วไปจ่ายที่ตรงนู้นแล้วก็ เข้าได้ 3 ที่เลย โอ้ยน้ำตกสวยอะท่าน นี่ประมาณต้นเดือนพฤศจิกานะ น้ำตกบุญญาบาลสวยมากแล้วสูงแล้วก็ไหลดีด้วย เดี๋ยวเข้าไปชมกันเล่นน้ำ เล่นน้ำตรงนี้ได้ เดี๋ยวไปดูตรงฝั่งป้ายตรงนี้นะ พื้นมีความลื่นๆอยู่นะครับ มันมีตะไคร่น้ำนะครับตะไคร่น้ำเอาจริงก็ มาชมวิว มาเล่นน้ำได้เลยครับ ตรงนี้น่าเล่นน้ำมากเนี่ยฮะ ตรงนี้ตื้นนะฮะ ทำไมน้ำแรงขนาดนี้ไม่รู้ตรงโน้นก็เล่นน้ำได้ลึกหน่อยห่วงยาง ใครที่ตั้งใจมาเล่นน้ำมาเล่นได้เลยนะฮะสวยครับ น้ำยังแรงมากเลย ตอนนี้ ระนองไทยแลนด์น้ำตกบุญญาบาลค่อนข้างสูงคล้ายๆ ให้ผมเปรียบเทียบ ความสูง น้อยกว่าที่ น้ำตกภูผาตะวันนะภูผาตะวันสูงกว่าแต่คล้ายๆกัน แต่ตัวนี้ลงมาเฉยๆไอ้โนภูผาตะวันจะ กระทบหลายส่วนมากกว่า ปั๊บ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 ไม่ลงไปฮะแค่นี้พอ เล่นน้ำได้นะน้ำดูน้ำเยอะมากนะ ดูอ่ะ <laughs> แต่น้ำไหลไม่ได้มาก น่าจะเย็นเจี๊ยบ ผมไปแช่น้ำอุ่นมาแล้วผมไม่มาแล้วเมื่อมาร้อนๆนะ ดีครับดีดีมากด้วย ร่มรื่นต้นไม้ เหมาะสำหรับ เอาง่ายๆตอนเที่ยงผ่านมาอยากอาบน้ำอ่ะไม่ใช่อาบน้ำที่นี่อาบน้ำเสร็จก็โอเคเลย <laughs> นอนในรถหลับปุ๋ยไปเลย ดีครับดีดีดี โอ้ย อยู่ข้างทางแล้วก็น้ำสวยเล่นน้ำได้แล้วก็ นั่งชิลได้ คุณมาที่นี่ซื้อตั๋วแล้วก็ไปได้หลายที่เลยนะที่นี่เก็บ20 บาทแต่ถ้ามาจากที่อื่น คือถ้าเข้ามาชมสถานที่นะเขาก็เก็บอ่ะ บอกว่าเข้ามาชมสถานที่ถ้าใครยังไม่เข้ามาก็เขาไม่เก็บแล้วนะ ถ่ายแค่วิวนะ เดี๋ยวไปดูมีปลาด้านล่างนะมาแล้ว อย่าให้เสียครับผม มันแช่น้ำสบายเลยนะเย็นฉ่ำเลย สายเล่นน้ำตื้นตรงนี้สวยเลยครับ สายน้ำลึกก็ตรงนี้นะครับเขากั้นไว้ พอสมควร ไม่แน่ใจว่ามีปลาอยู่ไหม ลงเล่นได้ครับลงเล่นได้ตรงนั้นลงเล่นได้การทุนไว้ร่วม ฟินเลยอ่ะถ้ามานะ ตอนนี้มีการปรับปรุงใหม่นะครับผมเนี่ยมีการทำใหม่ เชือกแข็งแรงครับผมอย่างน้อยยึด บันไดไม้ดีครับ ระมัดระวังหน่อยสวยงาม ดีอ่ะ โอ้ตรงนี้น้ำลึกครับ มันเป็นฝายแล้วก็ลึกอยู่ตรงโน้นเล่นได้อยู่นะ ตรงนั้นถ้าน้ำแรงๆมานี่น่าจะพุ่งฟิวฟิวฟิวเลย <laughs> ลงบันไดมา ไม่รู้ดิน้ำตรงนั้นมาจากจุดไหนเมื่อ วันนี้แดด มีแดดแต่ไม่มีแสงออกมาให้ถึงจุด น้ำตกบุญญาบาลครับ ตัวน้ำตกดูตกเยอะมากแต่ตัวน้ำไม่ได้มากถึงขนาดนั้นนะ เห็นไหมฮะ นี่เดี๋ยวผมข้ามสะพานไปฝั่งโน้นสำรวจให้หมด เนี่ยมาเล่นน้ำ เอาจริง เขาทำ ใต้สะพาน <laughs> ติดไฟไว้น่าจะกลางคืนน่าจะเปิด หรือเปล่าไม่แน่ใจครับ สะพานเดินสบายครับ เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำด้วย นี่ ทางเดินดีครับ เป็นการจัดสรรที่ดี <laughs> อยู่ฝั่งโน้นเดินมาเข้าห้องน้ำฝั่งนี้ นะจอดรถเดี๋ยวเดินกลับไป ห้องน้ำเก่า ฝั่งโน้นก็เข้าได้ครับ ผมมาห้องน้ำใหม่ <laughs> ไม่ใช่อะไร <laughs> จะได้เดิน <laughs> จะได้เดินแล้วก็มาถ่ายเพราะว่าตอนเขาสร้างถนนอยู่ตอนนั้นผมมาโหนะระนองเป็นปีได้ไหมยังไม่เสร็จครับตอนนี้คือเสร็จแล้ว มาแล้วก็อัปเดตหน่อยณวันที่เขาเสร็จ ก็ถ้าเรียกว่าห้องน้ำก็พอสมควรนะยังใช้ได้อยู่เรียกว่าเป็นจุดพักรถแล้วกันนะ ใครผ่านมา แล้วก็ เรียก แวะเข้าห้องน้ำอะไรได้เนี่ยเข้าได้ครับห้องน้ำเขาไม่ได้ล็อกนะมีห้องน้ำสุขาชายสวยหญิงขาไป แล้วก็ฝั่งโน้นมันอีกด้านหนึ่งข้ามลำบากนิดนึงมันมี barrier ก็ฝั่งโน้นมีอยู่นะครับ เข้าห้องน้ำได้มัน แวะเข้าได้ง่ายๆแวะเข้าได้น้ำตกบุญญาบาลครับผม อยู่ใน ของ อุทยานแห่งชาติ น้ำตกกะบุรีไหมอุทยานแห่งชาติน้ำตก ลำน้ำเขาเรียกอุทยานแห่งชาติลำน้ำกะบุรี กะบุรีตัวของน้ำพุร้อนน้ำตกบุญญาบาลถ้าคุณซื้อตั๋วนะที่นี่ ที่น้ำตก ที่ นี่เข้าบุญญาบาล เข้ากะบุรี แล้วตรงที่น้ำพุร้อนหาดยาย ผ่าน มาแวะนั่งทานข้าวได้นะผมว่า <laughs> ทานข้าวห่อชิวๆหาที่ หนึ่งรอบหนึ่งรอบ ชิลดีครับชิลดี แต่เหมือนกับว่ามันเป็นทางผ่านไงนั่น พอทางผ่านแล้วคนไม่ค่อยแวะเท่าไหร่ พอไม่แวะเท่าไหร่ ร้านค้า ที่มาเช่าอะไรก็อยู่ไม่ได้ มีแต่ร้านสวัสดิการก็ขายพวกมาม่านี่ตรงนี้ก็ทำเหมือนกับเป็นร้านให้เช่านะ เสียดายนะบางทีก็ ด้วยความที่มันไม่ได้ ฮิตขนาดนั้นเลยทำให้ร้านค้าพวกนี้อยู่ไม่ได้ ก็เป็นอีกหนึ่งนะครับใครผ่านไปผ่านมา แวะได้ครับระนองตรงก่อนจะเข้าตัวเมืองระนองก็ น้ำตกบุญญาบาล นี่วิ่งเข้าถึงระนองฝนตกอีกแล้วครับ <laughs> ก็โซนที่เป็นภูเขาเนี่ยมันเหมือนกับมันดักฝนนะฝน มากระทบแล้วก็ตกมันก็โซนที่อยู่ในเขตของ หาด ใน บ้านหาดส้มแป้นใช่ไหมหาดแป้น หาดส้มแป้นถูกแล้วหาดส้มแป้นอยู่ข้างในในโซนข้างใน วิ่งไปทางละอุ่นพวกนี้จะเป็นหุบเขา เหมือนฝนมันเป็นภูเขาถามว่าสูงเยอะไหมก็ไม่ได้สูงเยอะนะแต่มันเหมือนฝนมาโดนบริเวณตรงนั้นแหละก็แถวละอุ่นก็เหมือนกัน ฝนมามันก็ตกแล้วก็นี่ฮะ กระทบปุ๊บมันก็ลงกระจายอยู่เรื่อยๆนะที่ผมออกมาจากปั๊มก็เจอฝนแถวๆภูเขาหญ้าน้ำตกหงาวน้ำตก นี่ทางนี้เดี๋ยวมันจะวิ่งเข้ากระเปอ นะครับจากอำเภอเมืองจะวิ่งเข้ากระเปอแล้วก็ตัดไปทาง ภูเขาเนี่ยผมคาดการณ์ว่าน่าจะไปทางพะโตะ แถวนี้ช่วง <laughs> เขาเนี่ยมันจะเป็นแนวเขายาวๆจากพะโต๊ะเนี่ยถ้าผมเห็นนะวิ่งเนี่ยที่วิ่งไล่มาทางด้านซ้ายมือเนี่ย มันจะเป็นแนวเขายาวๆยาวไปถึงโน่นเลยฮะละอุ่นคือเป็นแนวเขาอะ แนวข้างในก็จะมีทาง หุบเขาเป็นแนวเขาฝน ก็จะไปตก นะแนวเขาฝั่งนั้น ฝนก็จะไปตกอยู่ฮะ ในตอนนี้วันนี้ผมออกจากพ้นเขาย่ามาแล้วครับพ้นน้ำตกหงาวมาแล้ว นี่ตอนนี้เขาวิ่งกลับไป ทางกระเปอวิ่งเข้าสุขสำราญ นะเข้า คุระบุรีแล้วก็ตะกั่วป่า นี่ยังติดฤดูฝนอยู่กับปลายฝน ตกอีกแล้วครับท่าน ฝนตกจริงตกจังครับ พอแวะปั๊มน้ำมันปตท. เข้าเซเว่น ซื้อ น้ำแข็ง ไม่ได้กินน้ำโค้กนานแล้วก็กินน้ำโค้กนะ ผมไม่ได้กินน้ำโค้กเป็น เดือนเลยนะ ไม่ได้บางทีมันก็ไม่อยากกินไม่อยากได้ทานนะก็แล้วซื้อไว้มาซื้อเป็นแพ็คมาอยู่แล้วก็เลย ลืมแล้วก็ ซื้อน้ำแข็งเพิ่ม แล้วก็ร้านไส้กรอกเลยซื้อไส้กรอก เอากระมังไปใส่เลย นั่งขับไปเรื่อยกินไปเรื่อย ไม่อยากแวะแล้ว ผมออกจากคนนี้มาถึงแถวๆน่าจะอยู่กับเปอร์อยู่ครับผม ไม่ได้ไกลมาก ขับรถ ช้าๆตกหยุดตกหยุดตกหยุดไม่ได้ตกตลอดทางมันตกเป็นช่วงแล้วก็มันก็หยุดแล้วมันก็ตกแล้วมันก็หยุด ขับช้าๆครับนี่อร่อยอยู่อร่อยอยู่ ผมเลยจัดไส้กรอกมา ไม้ละ10 บาท70 บาท7 ไม้ อย่างนี้ก็เลยเดี๋ยวก็จิ้มไปเรื่อยๆครับผม นะหลากหลายประเภท ก็อร่อยครับน้ำจิ้มดี รสชาติไส้กรอก เอากามังไปใส่แล้วใส่ถุงอยู่ก็ ง่ายสำหรับผม <laughs> อาหารมื้อเที่ยง เมื่อเช้ากินไปแล้วมันก็ไม่แวะผมจัดยาวๆเพราะว่า อีกหลายกิโลก่อนจำได้ <laughs> เมื่อก่อนมันเป็น ทางที่เขาขุดลงไป นี่เขาล้างรถกันอยู่ ผมไม่ได้ไปล้างรถนะ ผมแค่อยากมาดูน้ำ นะผมแค่อยากมาดูน้ำน้ำเยอะมากนะ อยากแค่มาดูน้ำ โอ้ยน้ำสุดยอด เขาเล่นน้ำแป๊บเดียว กะว่ามาล้าง ล้างล้างล้างกะละมังด้วย ไม่รู้ว่าสายนี้มาจากไหน เสียงเข้าหน่อยนะไม่เป็นไร เส้นนี้เห็นว่าพี่วันเป็นน้ำตกสวนใหม่ นะครับมาจากฝั่งนี้ ตอนแรกผมคิดว่าฝั่งนี้เพราะบางทีมันก็แห้งใช่ไหม
มันบางทีมันแห้งครับแต่ว่าดูเองจริงมันแห้งอ่ะ
ครับผม เนี่ยน้ำดีนะฮะ
แต่ว่าได้แต่ได้เนี่ยไม่ก่อเอง
กับ ลงน่าจะลงห่วงยางนะเนี่ย ตรงนี้ครั้งที่แล้วก็แวะครั้งนี้ก็แวะหน่อยนึงเดี๋ยวจะแวะฉี่ด้วยแล้วก็ล้างไส้กรอก นั้นน้องเขา ทำเล่นน้ำกันอยู่นะครับน่าเล่นน้ำมาก น้ำก็เป็นน้ำใสนะเนี่ย <laughs> เขาก็เล่นน้ำกันก็ไม่ได้ล้างแล้วสนุกกันไป มีคนมาเล่นน้ำอยู่เรื่อยๆนะ โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อ มาก ตอนนี้ผมจะถึงตะกั่วป่าแล้วนะเข้าเขตพังงามาถึงตะกั่วป่าแล้ว พ้นคุระบุรีมาแล้วฝนตก เรื่อยๆครับแต่ก็ เนี่ยฮะตกหยุดตกหยุดตอนนี้ เมื่อวานตอนข่าวไปดียังไม่เจอฝนเนี่ยเลยเนี่ยตอนนี้บ่าย สองครึ่ง เนี่ยบ่ายสองห้องสภาพน้ำโอ้เจิงนองเจิงนอง <laughs> คือณวันนี้ น่าจะเป็นเรื่องของเนี่ยไปกรมอุตุก็ประกาศแล้วนะเรื่องของมรสุมเลยนะแกไม่แน่ใจผมอ่านคร่าวๆแต่ฝนเนี่ยเจอ <laughs> เวลานอง ฝนแปดเดตีแน่นอนแล้วก็กลับมาก็ฝนอีกแล้วครับท่านเนี่ยเข้าเขตพังงาเข้าตะกั่วป่าก็เจอฝน ตกจนน้ำชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำกันไปเลยทีเดียว